สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ถอดตังค์นะคะ ไม่ได้ถอดเงินออกจาก
กฐินนะคะกองที่3นะคะขึ้นรถแล้วนะคะขึ้นรถแล้วนะคะ กองที่3นะ จะไปแล้วขึ้นรถคู่หูคู่ต้านะคะ นะกองที่3กองที่3เราจะไปวัดภูผาป่องนะคะบ้านโคสูงเนี่ยใกล้ๆนะพี่น้อง ตัวนี้ไม่ไกลนะคะตัวนี้ไม่ไกลนะ ก็ ถ้าเรามีมอไซค์เนี่ยขี่มอไซค์ไปก็ได้ใกล้ๆนะ ไปนิดเดียวนะคะ ขึ้นรถแล้วนะคะกองกฐินเราขึ้นตั้งรถเรียบร้อยนะคะรอแกออกเดินทางนะคะ หนาวแล้วอากาศหนาวแล้วไปวัดภูถ้ำผาป่อง บ้านครัวสูงนะคะวันนี้นะคะ ไม่ไกลนะคะวันนี้นะ ไม่ไกล ทุกคนก็มารอแล้วนะคะ
สำหรับต้นกฐินที่ได้ทอดมาในช่วงนี้นะครับผม
ยังไอ้
ครับ
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปแล้ว ออกจากมองนี่
พี่น้องทุกท่านร่วมโมทนาบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ พี่
เราคิดเรื่องบุญเรื่องกุศลเราก็มีความสุขความสบายใจ
ไทยบ้านนอก เดินทางออกจากโมงนี่
เวลาเดิมนะครับก็น่าจะประมาณ <coughs> 7 โมงนะครับ
หมอ
ราวๆนี้เพราะว่าพื้นที่อยู่ใกล้แน่
อ๋อ อยู่ใกล้แน่เนาะ
แต่ว่าทราบว่าเพิ่นจะมีทางพี่น้องชาวบ้านเพิ่นจะร่วมแห่ประมาณ8 โมงนะครับ
นี่นะคะเราจะออกเดินทางประมาณ7 โมงนะคะ7โมงหรือ 7โมงนิดๆนี่แหละค่ะเพราะว่า
กราบขอบพระคุณ มาหมดเลย ครับผมก็พี่น้องเราก็กำลังเริ่มทยอยที่จะมาร่วม
มันใกล้เนาะไปแป๊บเดียวนะทางบ้านเขาจะมีขบวนแห่นะคะมีขบวนแห่ให้นะคะ
สมทบกันนะครับ
บ้านโคสูงนะคะไม่ต้อง
บ้าน
นี่เลยนะโอ้โหสุดยอดเลยบ้านนี้นะเนาะ
เราก็จะเริ่มขบวนเป็น
นะเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
สายบุญสายทานเนาะจากกกอกไปที่ขัวสูง
นะ ไปตามดูเลยนะคะตอนนี้ก็ต้นกฐินเราก็พร้อมขึ้นรถแล้วนะคะขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ
น่าจะระยะทาง 7 กิโลครับ <coughs> วัดที่เราไปอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นบ้านหมู่บ้านภูไทยนะพี่น้องมีกกอกขัวสูง
ใกล้นะคะบ้านนี้จะใกล้นะคะใกล้จากเราไปนี่เองนะคะมันบ่ไกลเนาะ
กกตูม หมู่บ้านภูไทย ไทยบ้านนอกก็เป็นคนภูไทยคือกันพี่น้อง
ไป แต่บ้านนอกเป็นคนบ้านใดคือว่าภูไทยเป็นคนบ้านกกอก
ต้องกราบขอบพระคุณ พี่น้อง ทุกท่านทั่วโลก ที่เมืองไทยเมืองนอกเมืองนาต่างประเทศพี่น้องร่วมโมทนาบุญร่วมกัน
คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ